สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายครับ วันนี้คุณนายอยากลองอีกครับ ในนี้เกี่ยวง่ายครับ เป็นร่องตัดเสียที่ร่องมันไม่ยาวครับ มันในอารมณ์ครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปแปลงไหนต่อเลยครับ งานก็หมดล่อยหลอล่อยหลอขึ้นทุกวันครับ หลังจากแก้ตะแกรงมานะครับเนี่ยพี่โหนพาแก้ตะแกรงมา ก็ โอเคผมเปลี่ยนใส่สี่หุนครับใส่ตะแกรงสี่หุน แล้วก็พี่โหนให้ปิดอีก เดี๋ยวมาดูการเลี้ยวเขา เดี๋ยวดูสลอจะเลี้ยวไหม ปึ๊บ สไตล์การเลี้ยวเขาเลี้ยวเบานะ เขาเลี้ยวแบบสายพานไม่ร้องอ่ะ กำลังสียอง กำลังสียองเขาป้าเขาดงลงไปเลย เขาป้าเขาดงลงไปเลย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว แต่นี่ถือว่าเกี่ยวง่ายครับเกี่ยวง่ายมากแต่เสียที่ ร่องเป็นร่องน้ำครับ ร่องน้ำลึก ร่องน้ำผ่ากลางไร่เลย แต่ก่อนนะ ต้องบอกว่า ต่อเราไม่ต้องทำงานอะไรแล้วผมก็แบบ ก็พอหาเงินเลี้ยงได้นะเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้แบบไม่ได้มีเงินอะไรมากมายเลยครับหาเงินไม่เก่ง เท่าตอนนี้เลยครับแต่เราก็ไม่ได้เดือดร้อนครับ ตอนนี้นี่หาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอใช้หนี้ครับต้องหากันทั้งคู่ แต่ก่อนนี่ผมวิ่งอ้อย เกี่ยวข้าวเสร็จผมจะไถนารับจ้างแล้วก็วิ่งอ้อย เอารถอ้อยเอาเทรลเลอร์ครับ ใส่อ้อยไปจอดไว้ที่โรงงานผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน มาหารับจ้างฝังปุ๋ยอ้อยตัดตออ้อยแล้วก็โรยขี้ไก่อะไรประมาณนี้ครับ แต่ทุกวันเนี้ย หาด้วยกันนะไม่พอหนี้ครับ นี่ก็ต้องเร่งงวดรถเร่งธกสอีกครับที่ยังไม่ได้ส่ง ยอมรับว่าเหนื่อยครับบางคนบอกว่าหาทุกวันทุกวันเอาไปใช้ได้หมดถ้าไม่มีหนี้น่ะ บืนเงินใส่หรอกพี่น้อง ดูสไตล์การเลี้ยวเขา เขาเลี้ยวยังไม่เป็นเลย โอ้ เขาโพดดีมากนะ ถือว่าใช้ได้เลย ถ้ามีอย่างนี้ถ้ามีสัก100 ไร่นะ อย่างมันเลยเลยเนี่ย นี่แปลงไม่ใหญ่เห็นตู้มันขยมไหมครับเนี่ย มันขยม ถ้าคานตู้ไม่แข็งจริงหักเลยนะครับคานหักเลยท่าน แล้วก็ผมเป็นลูกคนเล็กเขาเป็นลูกคนโตเขาเป็นลูกสาวคนโต บางคนก็ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะพวกดูดวงดูอะไร แล้วก็ เดี๋ยวนี้มันก็ต้อง ยังไงล่ะ ไม่รู้ยังไงนะ บางทีก็เหมือนว่ามันมาเหนื่อยมาอะไรครับมันไม่ได้นอนที่ดีๆเราเปลี่ยนที่นอนแล้วก็ย้ายเต็นท์ไปนอนนู่นนอนนี่นอนข้างถนน นอนในป่า เข้าห้องน้ำในป่าอะไรประมาณนี้ ถามว่าลำบากไหมก็ลำบาก แต่ผมว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดู สะอาดไหม มันก็ ถ้าเกี่ยวข้าวเราก็จอดนานแล้วครับก็ดูคุณปู่จอดจะนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ปู่จอดตั้งแต่วันที่26ลงงานวันที่16จอด26ล้างอ่ะ ก็ยังไม่เห็นเงินเลยครับเกี่ยวข้าวก็ยังไม่เห็นเงิน ข้าวโพดก็ เกี่ยวไปเกี่ยวไปแผลในใจเต็มเลยครับ อันนี้ทั้งกาดทั้งโซ่นี่กินแล้วครับกินข้างไปแล้ว แล้วก็โรลเลอร์แตกอีกแล้วครับ อยากรู้จริงๆเลยว่าโรลเลอร์ยี่ห้ออะไรมันจะทนนี่ นี่ได้200ไร่แตกตั้งแต่100ไร่แรกนี่ แล้วก็ต้องโทรไปหาพี่โหน่งครับหมดแปลงนี้ไม่รู้จะไปไหนต่อครับ แต่ผมว่าดีนะไอ้ปั่นหน้านี่ผมว่า work สุดเลยชอบเลยครับ จบเลยจบทุกอย่าง คลายคอก็ง่ายติดเครือติดอะไรก็มีกำลัง speed ก็สั่งได้ FC บอกว่าให้เอาหน้าเร็วกว่านี้มันผมว่าเร็วกว่านี้ก็ได้แต่ว่า มันจะติดนิสัยถ้าหน้าเรามันเร็วเราก็จะดันเร็วกว่านี้แล้วคนอยู่ข้างล่างนะเขาไม่ปลื้มกับเรานะ แล้วถ้ากระชากเร็วปุ๊บ มันจะดึงฝักกระเด็นนะครับ ฝักจะกระเด็นออกนอกปากเลยอะ แน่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  โอ้ยไปเลี้ยวรถเนาะตาย ตายดึง นี่เลี้ยวยังไม่เป็นครับ จริงๆเขาดึงข้างออกเขาบิดมา มันจะตรงหัวงานเป๊ะเลย จะไปเหยียบมันเขา เด็กใหม่ครับเด็กใหม่ อ้าว กำลังจะดีแล้วมันตัดหัวงานได้สองหน้าครับจริงมันต้องตัดอีกหนึ่งหน้าครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวโทรหานายหน้าจะพาเราไปไหนต่อครับสวัสดีครับ